สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา อุ๊ย บัวหลุด ได้อย่างไร หลุดก็ตาย ไอ้ยานี้ อย่านี้ อย่าวิ่งเซ่ มาให้ค่ะ เย่ ถ้าแกหลุดแกก็ตายอ่ะ อย่าหลุดนะ เข้าใจ โอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีนะ มาฟาร์มของกันดีกว่านะคะ งดเงียบนะ มาเนี่ย ไม่มีเสื้อเกราะเลย ดูสิ มี พวก ไอรอนน่ะอ๋อ นี่ไงครับเลยเสื้อเอามา โอเค เย่ในที่สุดแล้วก็ มีชุดใส่สักทีนะคะ วันนี้เราจะไปทำอะไรกันดีนะ ก็ไม่ได้อัดไมค์ครับนานเลยนะ จบไหม เราไปขุดแร่กันอีกกันมา เฮ้ย แล้วทางกลับบ้านอยู่ไหน ทางกลับบ้าน เดี๋ยว โอ้ย กระตุก อีกละลายแพร อ๋อ นั่นไง บ้าน ต้นไม้ปกคลุมไปหมดเลย อีกหน่อยคงจะไม่ได้แล้วล่ะค่ะนะ คงต้องตัดไปบ้างแต่อยากให้มันอยู่อย่างเงี้ย ชึบ เราไปหาแร่เพิ่มกันดีเปล่า เดี๋ยวไปหาแร่เพิ่มกันดีกว่านะ เราทำที่ขุดไอรอน อุ้ย มาหนึ่งอันแล้วก็เอามา โอเคนะคะ เราไปขุดกันเลย อยากเจอเพชรไวๆอ่ะ มาเราลงกันเถอะ ขุดเลย เราขุดทางอื่นกันบ้าง อุ๊ย เจอถ่าน เอาถ่านมาให้หมด เย้ เรามีถ่านเอาไว้เผาของ กันอีกเยอะเลยนะคะเนี่ย วู้ ขุดมาให้หมด เอามา ไอ้ มีอีกเหรอ ไม่แน่นะคะ แถวนี้อาจจะมีไอรอนเพราะมันมีถ่าน
อันนี้พ่อซื้อให้ครับ
ถ่านเยอะมากอะ ได้มาตั้ง30แล้ว 40 41 42 43 44 45 46 47 48 9 50 51 52 53 54 อู้ตั้ง50สั้น อีกแล้ว พอดีเป็นหวัดนะคะ ก็ต้องกดที ขุดกันต่อค่ะ
เกินเวลาแล้วนะ เกินเวลาแล้วนะ
มากินตับ
อยากได้พวก redstone กดต่อไปค่ะ โอ้ ถ่านอีกแล้วนี่ถ่านเต็มตัวแน่เลยครั้งนี้นะคะ ขุด ขุดสิ โอ้ได้64มาแล้วอันนึง ก็เดี๋ยวเราก็จะหา เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะคะ หานะว่าเราจะทำอะไรดี ถ้าใครเบื่อก็ไปก่อนนะ ก็อย่าเพิ่งเลิกติดตามนะคะ เราก็ไม่ค่อยเก่งเรื่อง Minecraft สักเท่าไหร่ ก็เพิ่งมาเล่นตอนป.4 นั่นแล้วนะคะ ต้องมานั่งทุบไม้อีก โอเค ทำปิดช่องนั้นไว้นะคะ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย